สวัสดีจ้ะคุณแม่ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
จ้ะ มื้อนี้แม่ได้อิหยังมากินเนี่ยครับพี่น้อง
มาเบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังแหน่
เอาแม่
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำส้มตำปูปลาร้าแม่ซื้อมา
มา ใส้กรอก
ใส่กรอกทอด
อืมอันนี้ทอดไข่
ใส่กรอกสูตรของตาหน่อยเด้อครับเนี่ยบ่แม่นสูตรของเอ้ยของแม่
อันนี้เขาก็ยังหน่อยแล้ว
ตาหน่อยมากินมันๆก็เลยใส่เนี่ยพวกมันๆที่แม่เอาออกกันนะ
อืม
พวกใส่พวกนั้นที่มันมันๆนะครับ
อืม
แล้วก็อ่อมหอย เนี่ยอ่อมหอยกินบ่เบิดแม่เอามาอุ่น นะแม่นะ
จ้า
อ่อมหอยแม่มื้อน่ะ
อันนี้แซ่บนะพ่ออืม
อืม แล้วก็ เนี่ย
ก้อยงัว
ก้อยงัวซื้อมา อ่ะมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ผัก สะดงสะเดาผักกระเดากินกับหยังกระแซ่บ นะเนี่ย ใส่ก้อยได้บ่แม่ โอ้ยกับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆ
อืม
ใส่กรอกแซ่บอ่อนบ่ล่ะแม่
ห่อเลย
อ่อนบ่แม่
ห่อ
ข้าวเหนียว
ผักบุ้ง
ซัดส้มตำก่อนนะพี่น้อง
จังหวะ
ฮะ รีบก่อน ลูกน้ำครับ
นี่เจ้าของ
อือหือ หือ
ทุกวันด้วยบัน
มื้อนี้ ตาหน่อยเฮ็ดห่อข้าวเสีย <laughs> ไปเฮ็ดงาน
อืม มาของเนี่ย
เนื้อใส่ เนาะ บ่หนาเฮียเลย
มีทอดมัน กับปลาสลิด
อืม
กับข้าว เดี๋ยว ไปหอดหมอนเฮ็ดงานตามหาห่อข้าวบ่เห็น
ก้อย ก้อยเนื้อนะแม่ อือหือ
บ้านเฮาก้อยเขาเจ้ากินกับนี่เลยพ่อผักกะเดา
จ้ะ
แต่พอจะแม่เอาเจอไป
ไปฮอดหมอง เฮ็ดงานเหรอวะถาม ลงรถลงมอไซค์เลย เอ้า พ่อเขาไปใส่ละอ้วนมั้ง ฮะ แม่ก็ถามว่าเอ้าพ่อเขาไปใส่แล้วมัน นึกว่า อยู่ในกระเป๋าแม่ อ้าวว่ะเขาว่าเขาห้อยไว้หน้ารถได้เฮ้ย
คือเฮียเลย มันหนักเลย คือเสียหางไม่เขาก่อนเดี๋ยวนั้นก็ยังไม่เฮีย
หืม อืม
ฮะ มันเจ้าบอกเขาไว้ คอยก็บ่มั่นใจพี่น้องคอยว่ามันมันก็ยังไหนลืมอยู่ห้อง
บ่ลืม เพราะว่าเขาจำได้ว่าเขาสะพายลงไปแล้วเฮ้ย
อืม
ลูกเอาของไปส่งพี่น้องมันมาล่ะ
อืม
แม่ ไปไปสนีย์นะ
อืม
ผมก็มาถ่ายอยู่รถมอไซค์ครับ
บอกความคิดของข่อยว่า ว่าแม่นเราลืมอยู่ห้องแบบว่าเป็นคือความเคยชินบ่เคยไปส่งไปที่นี่ซุมื้อนะ
อืม อืม
พอแล้วก็ห่อหิ้วห่อเขาซุมื้อนะ
อืม
ว่าเออเราลืมบ่วะคือจำได้มื้อนั้นว่าเราเฮ็ดจั่งซี้บ่
บ่ลืมเขาบ่ลืม
ข้อย
โว้ยเขาเป็นคนละเอียดจะตายเขามาสิลืม
บ่ข้อยก็ว่าเจ้าบ่ลืมดอกเจ้ามันคนกว่าสิออกจากห้องได้
อืม
แขกด่วน
เนี่ย
บ่แซ่บบ่
อืม แม่ปลูกแม่นะ
อืมมันแซ่บอะเอาปรุงใหม่ก็บ่แซ่บ
เดี๋ยว
อืมเนาะ มันไปเครื่อง
บ่แม่นว่านั่นเด้
แล้วเราขายบ่ดีอะ
อืมผมคงตอบ ไม่หมา
อืมอันนี้เราขายบ่ดี ขายบ่ดีก็แซ่บ
เออ
แต่ตำบักหุ่ง
ลืมกินออมหอย
ตำบักหุ่งแซ่บ ครับ
ครับ มันบ่แซ่บดอก มัน บ่เข้มข้นโพด ก้อยมันต้องหนักเผ็ดนะ ว้าว
สิดีบ่ล่ะ
ฮะ
สิดีบ่
มันต้องหนักเผ็ด
อืม
ตามความรู้สึกเขาครับ มักเผ็ดคือบ่เฮ็ดกินเองอืม อือ
อืม
ญี่ปุ่น อืม
แต่ว่าข่อยก็เงิดเด้ ข่อยก็เงิดบ่ห่อข้าวยามใด
หืม
เจ้าเงิดบ่
เนาะ
ข่อยคิดแต่ว่าปวดหัวเลยว่าแม่น ว่ามันงามเยอะ
ผมมันคิดว่าอืมเด้อ เพราะว่าเขา โอ้ย
ห่อต้องไปกินซุมื้อเนาะเป็นหลายปีแล้วพี่น้อง
เออ
อ่ะ
มันลง
สี่ปีแล้ว ไปกี่แห่อยู่ขึ้นรถเมล์ฮะ ง่วงนอนปานใดก็บ่ลืม เนาะ
มันไม่อยากอยู่กับเราอะ แต่ว่าตอน ออกมาเซ็นเสรีไทยอ่ะ นี่รถบีบแตรให้เฮาอยู่เฮานึกว่า
เป๊กๆมา
อืมเฮานึกว่า เขาขวางทางเอ้ยเฮา เฮานั่นบ่วะเฮาก็เลยหลบให้เขาเจ้าเฮาก็บ่จอดเด้เขาเจ้าก็บ่เปิดกระจกมาหยังมาว่าอิหยังเด้
อืม
โอ้ยบ่ออก
มาจิ้มแก้ว
เยี่ยมอยู่เนี่ย ต่อยหอยหมูหัวหมู เดี๋ยวนิดเดียวเฮ้ย พี่จอย เอากินอย่างอื่นก่อน
อืมเอ๊ะ
เพชรยังเหรอเฮ้ย รับประกอบ เพราะว่า เพิ่นบีบแตรให้เฮาอยู่นะ เฮาคิดว่าเพิ่นไล่เฮาเนาะ ขี่หนีโลดแล้วอ่ะหายเลย
อ๋อ
มาฮอดพี่เพิ่นยังฮอดเซเว่น
เออเออ
มอเตอร์เวย์เพิ่นยังบีบใส่เฮาอยู่เนอะ
เอออ้วนต้องว่านะ
รถเบนซ์คันนั้นไหม
เอออ้วนก็ว่อง
สงสัย
ใช่มันต้องว่องนั่นแหละ
เขาว่าจิโอ้แม่งกวนตีนแท้ว่ะ ด่าเขาเจ้าอีก สิแม่นล่ะ
อืมต้องใช้ร่วงนั่นแหละ
หน้าสำนักงานเขตมีนบุรี
ใช่
สาบัว นะ
ใช่
เพราะว่าเขาออกไฟแดงมา
คนก็เห็นก็สิว่า ห่อเขาก็ได้
อืม คงบ่มีไผได้กินหรอกรถเหยียบมึนมึน
เพราะว่ามันสิเรียนไปข้างนะ
ฮะบ่เด่นอยู่กลางเลยเราบ่เคยขี่ข้าง
อืมอะไรจะอยู่ข้างทางตรงคือบ่เห็น
อืม
มันขี่รุ่นเฮา มันก็ต้องเห็น
เห็นก็สิพูดพ่อเขาผู้เหลือ
อืมเพิ่นเคยกินซุมื้อมันสิจำได้
จังเหรอ หอยเหยียบแตกเนาะ
อืม
อืม อืม ใส่กรอกเว้ย เอามาทอดเวิร์กว่าฮะ
แซ่บบ่ แซ่บ กรอบเนาะ
อืม
แต่ว่าข้อยบ่ค่อยมัก มันมันคือ
อืม
แต่ว่ามันแซ่บบ่
แซ่บ
ข้อยกินแซ่บแต่ว่าข้อยบีบมันออก
เออบีบน้ำมันออกน้ำมันมันชุบน้ำมันหลายกว่า
น้ำมันข้างในมันนำเด้พี่น้อง
อืม เพราะว่ามันมีน้ำมันข้างใน
ข้างในมันเป็นน้ำมันนะ
จ้ะ
เออ นี่วะ
อืม
บีบ ข้อยก็บีบ
อืม แซ่บๆนำกันพี่น้อง แกงหอยสุดยอดเลย
จำเขานะพ่อ
อืม อร่อยมาก ป้าก็ชอบเลย
เดี๋ยวไปบ้านจะให้พ่อออกให้กินนะ
อืม
ซื้อหอยขวนนะ
อืม
เมื่อนั้นก็เห็นอยู่ตลาดเสียอยู่ยายนั่นเลี้ยงกับข่อยเพราะว่า เพิ่นแล่นใส่ปั๊บเลยเด้ หอยขวนนะพ่อ
อืมจ้ะ
อันยายนั่นว่าเพิ่นจองแล้ว ข่อยว่าสิเอามาให้
หอยขวากับหอยเก็บน้ำน้ำมันคือกันนี่ฮะ
ข่อยว่าสิเอามาให้ปู่เลาออมให้กิน
หอยขวาคือมันอยู่น้ำดิน
อืม
นะ
รู้จักอยู่
น้ำดินน้ำตม
เขาง่ายก็คือหอยขัว
อืม
คำว่า คำว่าเขาง่ายก็คือมันอยู่ในดิน
จ้ะ
มันเป็นวันเป็นวัน
ใช่ อืม
คือกันกับกบนะ
อืม จำศีล
เจ้าเคยเห็นบ่
ก็เห็น
ในกบ
อืม
อ้าว เคยเห็นบ่
อื้อหืออร่อยมาก ดูดไม่ได้เลย
จอยเหรอพ่อ
อืม เผ็ดหน่อยหน่อย
เสื้อสิมาแต่หอดท้องนะอืม
สดน้ำเหรอ อันนี้บ่แม่นข้าวเบียร์เด้มันคนข้าวคั่วนะฮะ
ใส่กับขัวอันนี้
อืม
ก็หมอกห้อยบานข่อยก็ใส่ข้าวข้าวเบียร์เอ้ยข้าวคั่ว
ที่มันสีดำคือ
น้ำยานาง
ครับเดี๋ยวนะ โอเคเนาะแม่เนาะซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อหย่าง
ดูที่รักให้เบิ่งอะ
อืมดูที่รัก หอยจุ๊บ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มารีควานบ้านนะแม่เนาะ
สวัสดีจ้า
ฝากกดติดตามกระทืบไลค์ กดไลค์ด้วยพร้อมเด้อครับเด้อ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จ้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคน
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
อย่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้อง
จ้า